ไปค่ะคุณผู้ชมเราไปปังปังปังกันต่อเจ้าแม่น้ำหอมแห่งเมืองไทย Madame fin ได้เชิญสี่แม่แห่งปังปังปังไปพิษณุโลก เริ่มต้นก็ต้องไปวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ หรือที่ชาวพิษณุโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธรูปที่ได้ชื่อว่างดงามที่สุดองค์หนึ่งของเมืองไทยค่ะ คุณทรายพาสี่สาวไปรู้จักกับอาจารย์โจ้เพื่อให้ท่านเล่าเรื่องราวของวัดนี้ให้ฟังค่ะ
อาจารย์โจ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
คนนี้คืออา
ค่ะ
ะ
จารย์โจ้ค่ะ
จันโต
คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ดีที่สุด
อาจารย์ขาอยากให้เล่าถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธชินราชหน่อยค่ะ
คือพระพุทธชินราชนี่เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นเอกอุในปัตตภีแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ปรากฏในพระราชพงศาวดารมาตั้งแต่สมัยอยุธยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวพระวิหารพระพุทธชินราชนั้นไม่ไหม้ไฟในสมัยอาแซหุ่นกี้
ใช่
เผาเมืองพิษณุโลกในปี
ค่ะ
2318 ถึง 2319 ก็ปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารฉบับกรุงธนบุรีว่าหมื่นชำนิคชสารได้ไปทูลสมเด็จพระเจ้าตากสินว่าพม่าถอยจากพิษณุโลกเผาวัดพินาศยับคงเหลือแต่พระชินราช
ค่ะ
โอ้โห ได้ฟังอย่างนี้แล้วอย่ารอช้าค่ะ เข้าไปกราบพระพุทธชินราชเพื่อความเป็นมงคลของชีวิตกันค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธชินราชา อาภิปา เรตุมัง นะโมพุทธายะ คือพระพุทธชินราชเนี่ยปรากฏหลักฐานในพงศาวดารเหนือนะครับที่รวบรวมในสมัยรัชกาลที่ 1แล้วก็ไปปรากฏอีกฉบับหนึ่งจากหอจดหมายเหตุประเทศฝรั่งเศสเป็นฉบับจำลองก็คือคัดลอกในสมัยน่าจะเป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพราะฉะนั้นหลักฐานที่เก่าสุดก็คือเล่าว่าพระพุทธชินราชเนี่ยเกิดจากพระราชศรัทธาของพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกเจ้าเมืองเชียงแสนผู้ที่สันนิษฐานว่าพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกเนี่ยเจ้าเมืองเชียงแสนซึ่งไม่มีตัวตนคนที่สันนิษฐานก็คือ1สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ2รัชกาลที่6จึงมีพระราชนิมิตฉัยว่าพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกไม่ใช่ใครก็คือพระมหาธรรมราชาลิไทยหรือพญาลิไทยกษัตริย์องค์ที่6ของกรุงสุโขทัยซึ่งมาครองเมืองพิษณุโลกเป็นเวลาถึง7 ปีแล้วก็จึงสร้างวัดแล้วก็สร้างพระพุทธชินราชชินสีศรีศาสดาแต่ก็ปรากฏว่าหล่อเสร็จเฉพาะพระพุทธชินสีกับศรีศาสดาส่วนพระพุทธชินราชหล่อไม่สำเร็จก็ทรงมีพระราชศรัทธาหล่อมาอีก3 ครั้งก็ยังไม่สำเร็จในที่สุดก็ทรงตั้งสัจจะอธิษฐานพระอินทร์ ได้ทราบพระราชศรัทธาจึงนรมิตตนเป็นตาปะขาวลงมาช่วยปั้น แล้วก็หล่อ ดังนั้นในพงศาวดารเนี่ยจะพูดเลยว่าตาปะขาวไม่ได้สนทนากับใครในขณะที่ปั้นนั้นได้ทำเทวสัญลักษณ์ไว้ก็คือตรีศูลไว้ที่พระพักตร์พอหล่อออกมาแล้วปรากฏว่าทองบริบูรณ์สมบูรณ์ตาปะขาวก็เดินออกจากเมืองพิษณุโลกไปทางประตูเหนือไปถึงบ้านหนึ่งตำบลหนึ่งจึงอันตรธานหายตัวไปบ้านนั้นตำบลนั้นก็เลยได้ชื่อว่าบ้านตาปะขาวหายมาจนทุกวันนี้ดังนั้นพระพุทธชินราชจึงมีพุทธลักษณะที่งดงามเป็นพระพุทธรูปสกุลสุโขทัยมารวิชัยเดิมเป็นโลหะสำริด ไม่ได้ปิดทองมาปิดทองในสมัยสมเด็จพระนเรศวรโดยสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาธิราชเสร็จแล้วเรือนแก้วเนี่ยสันนิษฐานว่าพระบรมไตรโลกนาถสร้างเรือนแก้วถวายเป็นไม้สักแกะสลักรอยตัวจะเป็นตัวมะกรสองตัวนะฮะซ้ายขวาแล้วก็ขนดตัวขึ้นไปหางจะไปบรรจบกันข้างบนเพราะฉะนั้นศิลปกรรมสุโขทัยจะมีตัวมะกรเป็นเครื่อง ประกอบเครื่องบนของศาสนสถานไหว้หลวงพ่อชินราชเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกราบเวสสุวรรณซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจเทพศาสตราวุธที่ถวายการอภิบาลรักษาพระพุทธชินราชอยู่ด้านพระหัตถ์ซ้ายหลวงพ่อชินราชครับด้านข้างครับ ถ้าฮินดูเขาจะเรียกท้าวกุเวรเป็นหนึ่งในจตุมหาราชิกาคือเทพรักษาทั้งสี่ทิศท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะดูแลในทิศอุดรมีกระบองวิเศษเป็นอาวุธแล้วก็มีบริวารเป็นยักษ์เป็นอสูรดังนั้นเป็นอธิบดีแห่งทูตผีปีศาจทั้งหมดที่ตรงไหนที่เขาว่าแรงมีอาถรรพ์เขาจึงต้องเอาเวสสุวรรณไปตั้งไปบูชา
ถ้าเรามากราบพระพุทธชินราชเสร็จแนะนำให้ทุกคนได้กราบ
ใช่ ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณด้วย
ครับท้าวเวสสุวรรณเวลากราบไหว้ก็คือหนึ่งใช้ดอกกุหลาบสีแดง
ใช้ดอกกุหลาบ 9 ดอก
นะฮะ 9 ดอก
ค่ะ
แล้วก็มีคาถาถ้าคาถาท่องไม่ได้ยาวเราก็ใช้คำว่าเวสสะพุสะ
เวสสะพุสะ
ครับเป็นหัวใจท้าวเวสสุวรรณ
อีกทีสิคะอาจารย์
เวสสะพุสะ
เวสสะพุสะ
มีโอกาสไปพิษณุโลกครั้งใดไหว้พระพุทธชินราชแล้วอย่าลืมเลยนะคะไหว้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะต้องขอขอบคุณคุณสายมากๆเลยนะคะที่พาแก๊งผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังได้มารู้ประวัติลึกๆของวัดแห่งนี้ค่ะไม่เท่านั้นนะอาจารย์เจอยังพาแวะมาจุดนี้อีกด้วย
วัตถุมงคลหรือรัตนมงคลพระพุทธชินราชถือว่ามีการสร้างมาตั้งแต่โบราณรุ่นที่เราเห็นนี้ทางวัดได้จัดสร้าง รุ่นเสาห้าองค์สำคัญก็คือ
รุ่นไหนคะอาจารย์คะ
นี่ฮะเล็กๆอย่างเงี้ยจิ๋วแต่แจ๋ว เขาเรียกเหรียญเม็ดแตงหายห่วงคือไม่มีห่วงด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชด้านหลังเป็นเวสสุวรรณ
ของแล้วทำไมนะอาจารย์
ของเราหายห่วงฮะแล้วก็
ใช่
ด้านหน้าเป็นพระพุทธชินราชด้านหลังเป็นพระนเรศวร มีสองพิมพ์
มีสองแบบ
อันนี้เป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกของหลวงพ่อชินราช
ครบเลย
อันนี้มีทั้งพุทธานุภาพเทวานุภาพถ้าเป็นพระนเรศวรจะมีพระกฤษฎาภินิหารหรือพระบารมีปกเกล้าด้วยดังนั้นรุ่นนี้เขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องของอุบัติเหตุล่าสุดเนี่ยสบอ11ที่ไปช่วยชาวบ้านที่หลงป่าที่วังทองแล้วก็ปรากฏว่าเอาพารามอเตอร์บินขึ้นไปส่งเสบียงให้แก่ทหารแล้วก็ปรากฏว่าพารามอเตอร์เนี่ยสายที่บังคับหลุดก็ไปพันกับใบพัดเครื่องจึงน็อกกลางอากาศเจ้าหน้าที่เนี่ยนึกถึงพ่อแม่และลูกแล้วก็นึกได้ว่าในกระเป๋ามีพระรุ่นเสาห้าพอนึกถึงเนี่ยจู่ๆก็เหมือนมีลมพัด
นึกถึงบารมี
อยู่บนเขาแล้วพารามอเตอร์ตรงนี้ลอยออกไปประมาณ3 กิโลพ้นแนวป่าไปตกเอาในไร่ที่อยู่หุบเขาของชาวบ้านรอดอย่างปาฏิหาริย์นะ
ต้องบอกอย่างนี้
เหรียญพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าวันนี้มีมามอบให้แฟนรายการด้วยนะ บอกเลยห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดช่วงหน้าบุกอาณาจักรมาดามฟินน้ำหอมที่ขายดีที่สุดในยุคนี้ปังปังปังแน่นอนสักครู่เดียว ได้เวลาบุกอาณาจักรมาดามฟินน้ำหอมที่ดาราใช้กันแทบทั้งวงการขายดีสุดๆไปเลยการันตียอดขายนับล้านขวดค่ะความปังนี้มาได้เพราะความเก่งของเธอคุณทรายสาวพิษณุโลกเจ้าของน้ำหอมมาดามฟิน
นี่คืออาณาจักรของมาดามฟิน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเฉพาะออฟฟิศอย่างเดียวค่ะบ้านจะยังอยู่กับแม่กับเตี่ยอยู่ค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศน้องๆทำงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ของอันนี้เป็นแอดมินค่ะ
แอดมินคุณแม่
บางส่วน
ออเดอร์จะมาเด็กๆนอกจากกรุงเทพแล้วตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
พอไหม
ไม่ค่อยจะพอ นี่ไม่ค่อยจะได้นอนกันนะคะเห็นตาค้ำอย่างเงี้ย
อย่างนี้ต้องใช้แอดมินกี่คนนะคะ
ตอนนี้มีประมาณ 30ค่ะที่นี่20ที่กรุงเทพ10
นี่เฉพาะแอดมินรับออเดอร์เท่านั้นนะคะมีถึง30คนทำงานกันทั้งวันทั้งคืนออเดอร์ปังไปเยี่ยมมากๆเลยส่วนห้องนี้ค่ะคือแผนกห่อแพ็คใส่กล่องอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชมดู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 มือเป็นระวิงกันมากเลยทีเดียว
ไปรษณีย์มารับของพอดีเลย
หัวใจของออนไลน์เลยคือต้องส่งของต้องเร็วค่ะแม่เพราะเขาจ่ายเงินให้เราแล้วเนี่ยคนเสียเงินก็อยากได้ของ
ใช่ใช่
เราตรงนี้ถึงต้องแบบตลอดเวลา
หัวใจสำคัญเลยใครเป็นคนวางแผนแบบนี้ให้
ทำเองค่ะ
มันเป็นระบบมันจะเรียนผิดเรียนถูกมานะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รวยปังปัง ดังเปรียงเปรียงนักเป้าไม่เกี่ยงไม่รอวาสนาโอกาสไม่เคยผิดงานสุจริตบอกมา
รับนะรับนะรับหนึ่งสองสาม น้องทรายคือวันอย่างนี้ทุกวันเลยแบบนี้
ใช่ค่ะ
กี่คันรถน้องทรายวันหนึ่ง
6-7 คันรถนะคะ
วันหนึ่ง อันนี้เป็นไปรษณีย์นะคะและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีอีกรอบหนึ่งเป็นเคอรี่
ขนมาดามฟินขึ้นรถไปรษณีย์และเคอรี่แล้ว แวะมาดูห้องทำงานของมาดามทรายกันหน่อยค่ะ โอ้ยแต่งได้น่ารักมาก ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
มันเป็นห้องทำงานที่ไม่เหมือนห้องทำงาน
เป็นแบบเหมือนสงบที่สุดแล้วค่ะ ที่นี่ก็จะแบบเนี่ยโซฟาไว้วางของทรายก็จะนั่งพื้น
งานของเราอ่ะมันสร้างให้ทุกคนมีความสุขจากกลิ่นหอมจากของดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังบ้านอ่ะมันต้องดีและมีความสุข
ใช่ค่ะ
แล้วหอมตั้งแต่ข้างในบ้าน
คนคิดต้องสุขก่อนเพื่อที่จะส่งต่อความสุขนะ
ถูก ถูกที่สุด ในอาณาจักรมาดามฟิน ถ้าคุณทำงานเหนื่อยเชิญที่ห้องนี้
แล้วก็
อย่างมา นี่
ถ้าแรงอีกนิดนึงลงเลย
คือเด็กๆห้องแพ็คเมื่อกี้ค่ะ เที่ยงปุ๊บกินข้าว3 นาทีพี่แหม่ม
แล้วที่เหลือ
อยู่ตรงนี้ค่ะ มีเวลาเล่นแค่แบบ1 ชั่วโมงใช่ ก็จะชอบกันมากค่ะพี่ตาคือทำงานดึกแค่ไหนก็ไม่บ่นค่ะ ห้องแพ็คที่นี่บัญชีมีค่าคอมมีโบนัสหมด
นี่คือเรื่องจริงเลยนะคะ หากเจ้านายให้ลูกน้องอย่างเต็มที่ ลูกน้องก็จะทำงานให้อย่างถวายหัวเช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืองานที่ดีคุณภาพชั้นเลิศสำหรับมาดามฟินนั้นถือว่าคือตัวจริงของวงการน้ำหอมเมืองไทยค่ะ ดาราใช้กันแทบทั้งวงการสี่แม่ปังปังปังก็ใช้กันหมดทุกคนค่ะคุณผู้ชม ทุกคนล้วนติดใจในเสน่ห์ของกลิ่นหอมหอมของมาดามฟิน
พี่ๆสี่คนมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไซขออนุญาตถามนิดนึงว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง เมื่อใช้น้ำหอมมาดามฟินแล้วนะคะ
มาดามฟินน่ะสร้างความมั่นใจให้กับหนูมากๆหนูเป็นคนเหงื่อเยอะ พอหายได้ใช้มาดามฟินนะมีความรู้สึกว่าทำให้พี่ไฮมั่นใจมากไม่ว่าจะขึ้นเวทีลงเวทีเพราะพี่ไฮเป็นคนเหงื่อเยอะแล้วยิ่งเหงื่อเยอะกลิ่นมันยิ่งออกแม้ตอนแรกเราคิดว่ากลิ่นเหงื่อเนี่ยมันจะทำให้เราเหม็นเขียวหรือเปล่า พอใช้แล้วทุกคนบอกเอ้ยพี่ไฮใช้อะไรสร้างความมั่นใจ ของเจ๊ล่ะของเจ๊ล่ะ
ของเจ๊เหรอพลิกชีวิตคู่ของพี่เลย จากเดิมที่มันเหมือนมีกำแพงกั้นวัยทองของเราอะไรเงี้ยทีนี้มันช่วยสร้างบรรยากาศสร้างความรู้สึกพิเศษพิเศษจากใจจากความที่มันลึกๆของเราอะ
หนูเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสใช้น้ำหอมที่เป็นเจ้าของคนไทย แล้วเป็นสัญชาติไทย แต่เป็นการนำเข้าที่หัวน้ำหอมจากประเทศฝรั่งเศสแบบพรีเมียม และที่ตกใจคือได้รับรางวัลจากสถาบันอิฟราอีกต่างหากเลยทำให้เรารู้สึกว่าลบภาพจากหัวไปเลยว่าน้ำหอมที่เป็นคนไทย แต่พรีเมียมมีไหม คุณขามันมีแล้วจริง ๆ ในมาดามฟินเท่านั้น มันไม่ใช่แค่ภูมิใจในผลิตภัณฑ์ มันกลับชื่นชมเจ้าของที่เก่ง เลยกลายเป็นความชื่นชมที่เราชมทั้งน้ำหอม เราชมทั้งเจ้าของ พี่บ๊อบบี้ก็ชอบมาก
ไม่รู้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยคนหนึ่งที่แบบว่าเอาน้ำหอมมาตีตลาดไทยแล้วให้คนยอมรับได้ขนาดดารา ดาราซุปเปอร์สตาร์
ใช่
ชั้นนำในเมืองไทยแล้วใช้เนี่ย
และทุกคนจะถามว่าดาราใช้จริงหรือเปล่า บอกได้เลยว่าทุกพวกเราใช้จริง
เพราะมาดามฟินใช้แล้วถูกใจจึงต้องบอกต่อ แม่สุแม่ตั๊กพี่หายคือพรีเซนเตอร์ของมาดามฟินด้วย ที่ตอนถ่ายพรีเซนเตอร์นั้นบอกเลยว่าสะเทือนทั้งวงการกับคุณผู้ชม เพราะออกมาสวยงามมาก ปังขนาดนี้อย่าช้าอยู่เลยค่ะ ขอโปรหนักๆ เน้นๆ ให้กับแฟนรายการผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังหน่อยค่ะ ขอแบบปังๆเลยนะคะมาดามทราย
ๆ โปรวันนี้ที่ทรายจัดคือ
ก็จะบอกว่าวันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อน้ำหอมมาดามฟิน 3 ขวด ได้สีเขียวสีแดงสีดำซึ่งเป็นกลิ่นที่ขายดีที่สุดของมาดามฟิน วันนี้ 3 ขวด 1,990 บาท แล้วก็แถมโลชั่นให้อีก 2 หลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็พิเศษมากๆสำหรับ100ท่านแรกใส่มีมาให้ด้วยค่ะพี่ทูแมมเป็นวัตถุมงคล ซึ่งที่เราไปวัดมาเมื่อเช้า
ไปวัดใหญ่มา
จะบอกว่าอันนี้เป็นรุ่นเสาห้าค่ะ ซึ่งเป็นของคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกเลยพระนเรศวรกับพระพุทธชินราชใส่แถมให้2องค์เลยค่ะ
หนึ่งชุดได้ทั้ง
สององค์
เลย
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะไม่มีแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อยนะ
ใช่ค่ะมีแค่นี้
ไม่มีแล้วคุณแม่
ใช่ค่ะ หาซื้อไม่ได้แล้วค่ะ
วันนี้น้องชายมีให้ทั้งหมดกี่ชุดจ๊ะ
100 ชุดค่ะ
100 ชุดเท่านั้นนะคะ 100 ชุดเท่านั้นที่จะได้โทรมาที่
โทรมาที่ 021146466 ค่ะ
หรือว่าค่ะ 02
1146466 ค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกโทรนะคะ add ไลน์ไปที่ @fin26 ค่ะ at นะคะ แล้วก็ FIN26 ค่ะ
คุณจะได้ทั้งน้ำหอมที่ขายดีที่สุดเป็นกลิ่นที่ top hit เลยถึง 3 กลิ่นด้วยกันนะคะ รวมทั้งโลชั่นน้ำหอมอีก 2 หลอด
แล้วก็พระอีก 2 องค์ค่ะ
งั้นโทรมาที่
021146466 ค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกโทรนะคะ add ไลน์ที่ @fin26 FIN แล้วก็ 26 ค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ
คุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดเลยจริง ๆ ค่ะ100 สายเท่านั้น 100 สายเท่านั้น ที่จะได้น้ำหอมมาดามฟิน3กลิ่นสุดฮิตที่ขายดีที่สุด พร้อมกับโลชั่นน้ำหอมที่หอมติดทนนานเคยขาดตลาดมาช่วงหนึ่งด้วยแล้วนะ ตอนนี้กลับมาใหม่เพื่อแฟนรายการผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังโดยเฉพาะค่ะ ยังไม่หมดค่ะ รับพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าไปอีก2องค์ องค์หนึ่งมีท้าวเวสสุวรรณส่วนอีกองค์หนึ่งมีรูปพระนเรศวรค่ะ โอ้ยโปรหนักโปรแน่นขนาดนี้ถ้าใครพลาดไปเสียดายสุดชีวิตแน่นอนค่ะ ย้ำอีกทีว่าโปรนี้ให้เพียง100 สาย100ท่านเท่านั้น รีบเลยรีบเลยโทรตอนนี้เลยค่ะ หรือจะ add ไลน์ฟิน26ก็ได้ทั้งนั้นค่ะคุณค่ะ
ก่อนจากกันในวันนี้คุณไฮนะคะมีคำคมมาฝากค่ะ
แหมถ้าเปลี่ยนไขมันเป็นทรัพย์สิน เราคงจะมีที่ดินเนี่ยเป็นพันกว่าไร่เลย
แล้ววันนี้เวลาหมดแล้วนะคะไว้พบกันใหม่นะคะกับผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังทุกวันเสาร์เวลา 11:45
น.ค่ะ
ลาก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องทรายค่ะขอบคุณค่ะ